Say hi ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Bloody Ragdoll Engine นะครับนั้นน่าจะเป็น map แนวแบบตีกันเลือดสาดเหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมเรามาลุยกันเลยดีกว่าว่า map นี้จะเป็นยังไงเอ้ยแต่ไม่เท่าไหร่นี่เอ้ยแต่มันโหตีกันป่วนเลยนะเอาละตอนนี้ผมก็ได้ทำการ join group เป็นที่เรียบร้อย
Okay.
มากูต้องการด่วนๆกด E มาเลยอะไรก็ได้ฮะเอามาก่อนสักสามอันมีมีดมีกระทะแล้วก็มี crowbar มาเลย อือ ยังไง เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมแทงใครไม่ได้เลยวะเฮ้ย อ๋อเราเรายังไม่ได้เปิด พี พี โอเคเปิดแล้วมา ไอตัวไหนซ่าเฮ้ย เอาดิกูตบด้วยกระทะ กูตบด้วยกระทะ <laughs> มานี่ ปากกว้างเลยใช่ไหมปากกว้างเลยใช่ไหม อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอืม เต็ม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 โอ้โหย no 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 ลุกขึ้นมาลุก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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นพระเจ้า พระเจ้าช่วย
Help me! Help!
มึงพอได้แล้ว เฮ้ย มาเลยขวานมา อะไรเอาพั่วมาเอามาเยอะๆเอามาเยอะเปิด พี พี แล้วตอนนี้แกอยู่ไหน มานี่ โอ้โหขวานขวานมันง้างช้าครับมันง้างช้าฮะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว no no ช่วยด้วยช่วยด้วยแม่สาวน้อยช่วยด้วย ตีมันนี่ไม่ใช่ปตีกู
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
กูไม่ยอมเฮ้ย มันผลักล้มอีกแล้วครับ โอเคลุกได้กด R ลุกได้
Okay.
โอเคกด R ลุกได้โอเคแล้วกูเพิ่งมารู้ตอนนี้เนี่ยนะโอเคมามานี่ มันน่าจะมีผักครับไอหมอนั่นมานี่มานี่ อืมมานี่ กูสวิงกูสวิง สวิงเข้าไปสวิงเข้าไป อืม อืม <laughs> เหมือนเก็บกดนะฮะ นี่นี่นี่นางตัวผู้หญิงนางตัวผู้หญิงสีเหลืองตัวผู้หญิงสีเหลืองอืม อืม อืมเต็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 มเดินหนีเดินหนีอย่างนี้ต้องหยิบกระทะเดินหนีอย่างนี้ อย่าอย่าอย่าเผลออย่าเผลออย่าเผลอโดนโดนโดน <laughs> ดูดูดูมันหนีไม่หยุดมันหนีไม่หยุดครับ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วกูวิ่งแซงเฉย <laughs> อืมตบ ตบเข้าไปตบเข้าไป <laughs> โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยว หืมเอาเอาไอ้นี่ดีกว่าเอาเอาอีปลานี่ดีกว่าอีปลาปลากระเป้านี่ดีกว่า แกแกแก มันโดนมันโดนอย่างหนักมันโดนอย่างหนักมันโดนมันโดนมันโดนเฮ้ยเฮ้ยมันจะตายมันจะตายมันจะตายมันจะโอ้โนเดี๋ยวเดี๋ยวลุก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 กูลุกไปแล้วกูลุกไปแล้ว กูให้มึงได้แค่ทีเดียวเว้ยเฮ้ย โอ้โหหมัดหนักใช่เล่นนะ <laughs> เอาดิเอาดิแดงแจ๋แดงแจ๋เฮ้ย เฮ้ยมันปิด พี วี พี ได้ไงวะแม่งโคตรขี้โกงกูตีมึงแทนตีมึงแทนไอ้แดงไอ้ตัวแดงไล่ตีมันไล่ตีมันเอา no เดี๋ยวไอ้ตัวผู้หญิงมันไล่ตีผมครับมันแอบหลอยฮะไอ้ตัวนี้ร้ายร้ายตั้งแต่ต้นเลยฮะตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมกำลังจะแย่ละ หมายกูเลือดแดงแจ๋กูเลือดแดงแจ๋ เลือดแดงแจ๋ อือจะกลับเข้าไปสวนครับ กลับเข้าไปสวนครับ กลับเข้ามาสวนครับได้อยู่ <laughs> ไอตัวผู้หญิงตีมั่วตีมั่วตีซั่วนะครับ นี่เรียบร้อยยืนนิ่งเอ้ามัน <laughs> มันขึ้นชิงช้าแล้วกูขอขึ้นบ้างได้ไหมไปด้วยอะ <laughs> สภาพ
Meanwhile.
เอาเป็นว่าเราพักเรื่องการตีกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะ โอ้โหเหนื่อยชิบหายเลย <laughs> เอาว่าผมจะมาลองดูบ้างว่าในแมปนี้มันมีอะไรเล่นนะอ๋อนี่ไง teleport ได้ free fall ไหนลองดูสิ
Wow.
โอ้โห กดเล็ก Ragdoll ดิโอ้ยใครมันถีบ โอ้ no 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 อือหือ อือ อือแต่ไม่มีเลือดนะ โอเคฮะมันสามารถเปิดเลือดได้นี่ไงโอ้โหนองเลยนองเลยต้องเปิดตรงนี้ฮะโอ้โหไอเราก็ไม่รู้ อ่าโอเคลองลองไปที่ไหนต่อฮะ เมลเทนแล้วกันมามามา ได้เวลาโบยบินครับเอ้ยเอ้ยมันเป็นลมมันเหมือนเป็นลมโอ้ อือหือ อือ สภาพ แล้วเมื่อไหร่แผลจะหายครับเนี่ย <laughs> ไม่น่าหาย ไป ไปฟอร์โอเคฮะไปฟอร์มาโดดลงไปอือหือ โอ้โห อื้อหืออื้อหืออื้อหือ ตุบตับเหลือเกิน อื้อ อือหือ
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
roof มาเราลองมาดู roof นี่ไงมันคือหลังคานี่ใช่ไหม
This is Sparta!
โอ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครแม่งผลักกูโอ้ เอาละทุกคนผมไม่ยอมแล้วตอนนี้ผมพร้อมที่จะผลักแล้วมา มันผลักผมไว้เยอะไอ้พวกนี้ อืมนี่นี่นี่ ตัวไหนมันอยากต่อยตีฮะนี่ไงเจอแล้ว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  อืม มานี่มานี่มานี่โอ้ชุดทหารอย่างนี้โอ้โหเดี๋ยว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  มีของแรงเหรอมีมีของแรงเหรอดีต้องต้องเจอผักต้องเจอผักต้องเจอผักนี่ผักเสร็จผักเสร็จแล้วซ้ำผักเสร็จแล้วซ้ำ จะเอาไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมเดี๋ยวโดนผลักนะโดนผลักนะ อึ๊บ กูเนี่ยแหละโดนเดี๋ยวเดี๋ยว โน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  อือทุบไปทีทุบไปทีทุบไปที โอ้โห เย็น เดี๋ยวเสร็จแน่เข้ามาสิ
Meanwhile.
เอาเป็นว่าเรากลับมา teleport กันต่อฮะสไลด์คือไหนฮะมา มาลองดูสิ โดดลงไปฮึบ โอ้ วิ่งฮะวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> ผมเปิดวิ่งนะวิ่ง on Ragdoll ปิดไปดีกว่าผมว่ามันขาวเกินไปอ๋อโอเคนี่ไง Spiral Stair ฮะ อ๋อบันไดอันนี้ใช่ไหมโอเคเจอสักทีมา หอมลุย ไปเลย โอ้ย แล้วมันมีเลือดใครอยู่เนี่ย โอ้โหกูก็ไม่ต่างกัน โอ้โห อือโอ้ my god กูละสงสารตัวเองฮะ มาเรามาดูอันสุดท้าย stair บันไดฮะอ๋อเป็นบันไดแบบ บันไดปกตินะ ปกติฮะ ตูดถลายฮะตูดถลายโอ้โห no ตูดถลายครับโอ้ย โอ้ my god
Five minutes later.
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเปิด พี พี ฮะอย่างนี้ต้องผลักอย่างนี้ต้องผลักเอาแล้วเอาแล้วอึ๊บ โอ้ยจะไปผลักเขาโดนเขาตีฮะไม่ผลักแล้วไม่พงไม่ผลักมันแล้ว ไม่พงไม่ผลักมันแล้วไม่พงไม่ผลักมันแล้วโอ้โน แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยจะเอาใช่ไหม จะเอาเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ตบติดขี้ฮะติดขี้ไปเลยติดขี้ที่เข้าเป๋ไปเลย เป๋โอ้โหกูโดนเยอะเหมือนกันเนี่ยทำเป็นเล่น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  นี่ผลักผลักแล้วผลักแล้ว โอ้ย แม่งท่าทางผมจะตีใครไม่ตายสักคนนะครับเนี่ย ไปกูโดดเลยกัน <laughs> ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ อู้ จอกูเป็นอะไรครับเนี่ย Oh my god ผมเปิดไปเกือบจะครบทุกอย่างเนี่ย screen effect เนี่ยเหรออ่ะปิดไปก่อนแล้วกันแม่งตกใจเลยเมื่อกี้นึกว่าจอพังครับ เฮ้ยแกผลักใครอ่ะ <laughs> มึงลงไปด้วยเลยมึงลงไปด้วยเลยแม่สาวน้อยสวัสดีโอ้โห สวัสดี มีใครมาอีกครับโอ้ no no ไอเบลป้าอ้าวเรียบร้อยครับ แน่จริงก็เดินตามมาเดินตามมาซิเดินตามมาสินี่ <laughs> เอาล่ะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเกมนี้นะปั่นเหลือเกินมีแต่ตีตีตีกันนะครับนะ <laughs> ก็หาสาระไม่ได้นะครับนะแต่ก็มันมันดีนะก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ มา โดดอีกสักรอบสิ